สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าท่านผู้ชมนะครับ
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เรา อืมแล้วชาวสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้
อ่า ชาวเพื่อนๆสมาชิก Modxtoy ทุกคน
อ่าฮะ
นะครับ วันนี้เราสองคนอยู่ที่ไหนกันครับ
สะพานเหล็กครับผม
สะพานเหล็กนะครับ
และที่ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ข้างหลังร้านเราจะเป็นร้านชื่อร้าน
ใช่ โซฮะโซ
อ่าไม่ใช่ครับร้านพิ
โซชื่อไทยคือร้านพื้นที่ขายแล้ว
สิทธิ์นะฮะ ไม่ใช่นะครับตรง
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็จะมีร้านแก๊งทอยนะฮะ
ร้านแกงทอยอันนี้ขาดไม่ได้เลยเป็นสปอนเซอร์ของเว็บของเราด้วยนะฮะ
อ่าฮะ อ๋อ เดี๋ยวฮะ
นะครับผมข้างหลังร้านข้างข้างหลังข้างหลังกล้องนี่จะเป็นร้านร้านอะไรฮะ
ร้านเคซี่ทอยครับ
เคซีทอยนะครับอันนี้
อ่าฮะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทีสองพันพูดไปก่อนฮะเมียโทรมาฮะ
คือโทรมาอ่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อย่างที่เกริ่นกันไปนะครับว่าวันนี้เราจะมาแจกสิทธิ์นะฮะให้กับผู้โชคดีชาวสมาชิกของเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งแต่ละคนก็มีสิทธิ์มากกว่าหนึ่งสิทธิ์ซะด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
โดยรวมแล้วประมาณสี่สิบสิทธิ์
สี่สิบกว่าคนนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้งสี่สิบกว่าคนนี้
ใช่ครับ อืม อืม
ได้มาจากการที่ทั้งสี่สิบคนนี้ได้มีการสั่งเสื้อนะครับฉลองครบเจ็ดปีของเว็บเรา
อือฮึ อือฮึครับ อ๋อฮะครบ
ซึ่งก็จะเป็นเสื้อมีทั้งแบบคอกลมแล้วก็แบบโปโล
อ่าฮะ โอเคผมแค่อยากจะกราบเท้าสมาชิกทุกคนมากเลยนะอ๋อในหัวใช่ไหมฮะครับขอบคุณมากๆเลยที่
ไม่ใช่อันนี้หัวผมฮะอ่ะฮะ กรุณา
กรุณาเขาเรียกว่าทั้งอุดหนุนและสนับสนุนเว็บของเรามานะครับผม
นะครับ เพราะเงินทั้งหมดนี้เนี่ย
ครับเข้ากระเป๋าของเรา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะครับเอาเข้าเข้าไหนฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเงินไปไหน
เอาให้เข้าเอาเข้าไปทำอะไรครับเฮีย
เอาไปทำประโยชน์อ่าเอาไปทำประโยชน์นะครับส่วนหนึ่ง
เอาไปทำประโยชน์ ไม่ส่วนหนึ่งเห็นเฮียเขาบอกว่าจะไปทำบุญด้วยนะครับเอาครับผม
ใช่มีไปทำบุญนะครับแล้วก็จะมาต่อยอดเกี่ยวกับการทำรายการ
อ๋อ
modx tv ของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้
มีรายการ
มีรายการได้ชมกันแล้วก็จะได้ทราบข่าวๆเกี่ยวกับของเล่น
อือฮึ ต่อไปอ่ะฮะ
อ่าฮะ สี่สิบ
username ต่างๆที่มีสิทธิ์อันนี้ผมมาซูมกันให้เห็นเลยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่ผมสงสัยมากครับกล้องกล้องแพนมานิดนึงนะฮะ
อ่าฮะดูบางรายชื่อนะฮะ
สมมติว่าสมสมมติเนี่ยสมมติว่าคุณได้เนี่ยเนี่ยมันจะให้ผมเรียกว่าอะไรดีฮะ
อ่าฮะเป็น
โอโอ
ตาแว่นหรือ double O
ตาแว่น อ่าฮะหรืออะไรเนี่ย
ถ้าตรงกลางนี่ยังดีนะครับเป็นขีดกลางถ้าเป็นขีดชี้ขึ้นนี่นะครับโอ้โหหนอสวรรค์เลยฮะ
อ่าฮะ โอ้ใช่เลยครับชัดเจนเลยฮะหมอสวรรค์นะฮะ
<laughs> อ่ะฮะอ่ะ
โอเคเข้าเรื่องก็คือ
อันนี้ก็คือรายชื่อนะครับรวมๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมกับคุณทีสองพันเรามาอ่านรายชื่อให้ฟัง
รายชื่อทั้งหมดที่เราจะประกาศ อืม อืม อ่าดีกว่า
กันชัดๆนะครับว่ามีใครบ้าง
นะครับโดยคุณสมหนอจะพูดทั้งหมดนะครับผู้สำหรับผู้มีสิทธิ์นะครับ
ครับผมสำหรับรายชื่อแรกนะครับคือคุณแบ็กโดม
อืม
นะครับรายชื่อที่สอง
แบบ
user
อืม
กู๊ดเกน
อืม
นะฮะกู๊ดเกนมั้ง
อืม ครับ
นะครับรายชื่อที่สามคุณเยนส์ Y E N Z นะครับรายชื่อที่สี่คุณสกาเฟสนะครับ
อืมครับ ครับครับ
รายชื่อที่ห้าคุณ คุณ E E F I I Z นะครับผมไม่รู้เหมือนกันอะไรนะฮะ
อืมอืมจะอืม
แล้วรายชื่อที่หกก็เป็นคุณตาแว่นเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แว่นสองอันนะฮะ
ตาแว่น <laughs> ครับ
รายชื่อที่แปดคือคุณ ไอรอนมังกี้นะครับหรือคุณประเสริฐนะครับรายชื่อที่
ไอรอนมังกี้ อ่าฮะ
เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แหละแบ็กไนท์นะครับคุณแบ็กไนท์แล้วก็มีคุณเกน
ครับ แบ็คไนท์ อ่า อืม
นะครับคุณแซบจีจาร์นะครับคุณไรเดอร์หนึ่งเฮนชิน
อือฮึ อืม
คุณอันตราดากอนนะครับก็พี่สันตินะครับเจ้าของร้านนี้นั่นเองแล้วมีคุณเอกพิงค์นะครับมีคุณอากิโตะทริปเปิลเอนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ อือฮึอือฮึ
แล้วก็มีคุณโอ้ผมชอบชื่อนี้มากเลยครับ
ชื่อไหนครับ
คุณจะไม่นอกใจกันดั้มอีกแล้วนะ
โอ้โห
โอ้ไม่รู้อันนี้ใช้ม้ามคิดหรือว่าใช้ ใช้ตือหวนคิดชื่อนะครับ คุณพงศกรแซ่โลนะครับคุณจะไม่นอกใจกันดั้มอีกแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีคุณออนเก้าเก้านะครับ
อืมฮะ
อ่านว่าออนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็มีคุณ
ครับ
นูนี่พลัส N U N Y บวก
อืม ชื่อน่ารักมากเลยฮะนูนี่ฮะ
อ่าชื่อน่ารักไม่รู้ตัวจริงน่ารักหรือเปล่านะฮะ
อ่าฮะครับ
แล้วก็มีคุณ username
อืม
Z underscore I I Z Z สอง
อืม
หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
อ๋อจะบอกอีเมลอะไรเราหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ไม่ใช่นะ
ไม่ไม่มีเอาเป็นว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ สาม ตึ๊ดตึ๊ด
อ่าฮะ
อ่านะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีคุณนินจาสองห้าสามเก้านะครับมีคุณสพล
ครับ อืม
ชัยชนะศักดิ์นะครับมีคุณลาฟาเอลนะครับมีคุณแล็กซิทาน
อืม ครับ อืมฮึ
ไม่ใช่ฮะแลคตาซิดไม่ใช่อีก <laughs> มันน้ำยาล้างส่วนลับผู้หญิง
ไม่ใช่
คุณแลคเทียนะฮะนายพิเศษประจักษ์จิตนะฮะแล้วมีคุณอ้องหนึ่งสี่เก้า
อืม อืม ครับ อืม
คุณอนุชิต
อืม
อัฏฐมสุนทรนะครับ
โอ้โหคนนี้เป็นทางการมากนะฮะ
คุณมาร์คหนึ่งห้าเก้านะครับมีคุณพงพัฒน์อา
อ่าครับ อืม
นะฮะคุณพงพัฒน์
ครับ
คุณมิกกี้คุณโจเอ็ด
ครับ ครับ
คุณไซเลนเลิฟ
Silent Love
คุณบาสแมนนะครับคุณมิกคุง
อือฮึ อืม
คุณตั้ม พี เอฟ นะครับคุณโฮกะจัง
ครับ
แล้วคุณอินุมารุ
อืมและทั้งหมดนี้
นะครับทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการจับเสื้อ
สิทธิ์ในการจับเสื้อนะครับนี่คือรายชื่อผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด
สี่สิบ
สี่สิบสิทธิ์นะฮะ
กว่ารายอ่าฮะสี่สิบกว่ารายชื่อ
โดยในเนี้ย เขียนไว้หมดแล้วครับสมหนอกทีสองพันอย่างละยี่สิบสิทธิ์เอาไม่ใช่นะ
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ ไม่มีชื่อพวกเราฮะ
โอเค อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าผมได้หาสักขีพยานนะครับและบังเอิญเหลือเกิน
ได้มาเจอกับสมาชิกในเว็บของเรานะครับสองท่าน
เจอ สมาชิกในเว็บเราด้วยนะฮะนะครับ
นะครับเดี๋ยวเอาทางด้านขวาผมก่อนนะว่าอ่ะแนะนำตัว username
ในไหนๆก็ โอเค แนะนำกับชาว
ครับสวัสดีพี่น้องบอดมดเอ็กซ์ครับผมไรโฮโลนวูฟครับก็ที่โพสต์พี่เนยบ่อยๆนี่คนนี้แหละครับ
อ๋อ อันนี้ครับโพสเป็นแฟนคลับของ
เว็บของเราเลย
เอ็มซีเนยของเรานะครับอ่ะ
อ่าฮะครับไม่ใช่แฟนคลับของเราแต่เป็นของเนยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะเป็นของเนยครับอ่ะ
เอาเป็นของน้องเนยนะฮะ
นะครับ ด้านซ้ายฮะ
โอเคด้านซ้ายครับ
ครับผมผมไอซ์ครับผมใช้ username ก็ไอซ์เนี่ยแหละครับผม
อ่าฮะโอเคครับดี
อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะยังไงมั่งคุณทีสองพันเราจะจับขึ้นมากี่รายชื่อ
เอ่อเริ่มทีละคนก่อนเนี่ย
อ่ะทีละคนทั้งหมดห้ารายชื่อนะ
อ่าทีละคนเลย ทั้งหมดห้าห้ารายชื่อห้าครั้ง
โอเค ซึ่งเสื้อที่เราทำเรามีเจ็ดตัว
นะครับ อือฮึ
ตัวหนึ่งเราเก็บไว้กับของเว็บ
ถูกต้องครับ
นะและอีกตัวหนึ่งก็คือ เราก็จะเอาไว้ประมูลศูนย์บาทนะครับอีกห้าตัวคือจะมาเป็นตรงนี้
อ่า ถูกต้องครับ ถูกต้องครับตามสิทธิ์นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้ จับเลยครับขึ้นมา
สักขีพยานจับขึ้นมาหนึ่งชื่อนะฮะ
หนึ่งชื่อนะครับ เปิดแล้วก็อ่าครับ ชื่อแรกที่ออกคือคุณ
เออ้น
ออน ออนหรืออ้นอะไรเนี่ยเก้าเก้าอ่านะครับ
อ้นเก้าเก้า
นี่นะฮะ คนเก้าเก้านะครับ
นะครับ
ไปแล้วครับ
เห็นก็จะจัดนะครับได้มาแล้ว
โอเคอ่ะอันนี้อีกชื่อครับ
อ่ะ อันนี้อีกหนึ่งชื่อนะครับ
ยาวมาก
ต้องโทษคนพับนะฮะ
คนครับฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ
มีไหมเนี่ยครับ ต่อมามีครับ
อ๋อมีฮะนะฮะยาวมากครับแต่สั้นแค่นี้เอง
มีฮะมีฮะ ยาว อ่ะฮะ
อ่า
ชื่อคุณอินุมารุครับ
อินุมารุนะฮะยินดีด้วยนะครับผม
อินุมารุนะครับ ยินดูยินดีด้วยนะครับ
ครับผ่านไปสองชื่อแล้ว
โอเคครับเรามีพยานเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับน้ำมือครับอันอ่ะ
นี่เป็นชื่อ ซึ่งจะเป็นเกียรติมาจับชื่อที่สาม
อ๋อขอบคุณฮะอันนี้คือคุณโก้อินทูเอชดีนะครับ
อ๋อหน้าคุ้นๆมากนะฮะเวดี
อ่ะฮะหน้าคุณอ่ะ
คุณคุณ
ไหนๆมาแล้วก็จับเลยแล้วกันอีกรายชื่อหนึ่งไม่ใช่จับพุงกู
จับธง
จับฉลากครับ
จับฉลากดิเออแล้วเอาน้ำมา
เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ
อ่ะฮะขอบคุณฮะ
เออผมว่าน่าจะได้แล้วครับ
จับเร็ว
คนนานมากเลย
เปลืองฟิล์มครับ
คน อ่ะ พูดครับ
ชื่อครับ
ประกาศเลยครับ
อ่านออกไหมเนี่ย
ชื่อคุณมาร์คหนึ่งห้า เก้า
มา อาร์ เอ็ก หนึ่งห้าเก้า
นะครับผมเป็นผู้โชคดีนะมีเบอร์ติดต่อพร้อมเลยนะฮะ
นะครับ อันนี้คือคนที่สี่นะครับ
คนที่สี่แล้วคนสุดท้ายครับ
และคนสุดท้ายครับ
จับขึ้นมาเลย ไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย
อ่ะอันนี้แล้วกัน
ไม่ชื่อที่สี่ครับพี่เมื่อ
มองนี่
ฮะ
กี้ชื่อที่สาม
เอาเมื่อกี้ที่สามเองอ่ะโอเคโอเค
ที่สามใช่ไหมฮะผมข้ามไปห้าที่ที่เหลือที่เหลือของเราไง
ข้ามไปอ่ะอ่ะ
จำจำอะไรได้บ้างเนี่ย
อ่ะนี่ฮะ
ผิดด้านอ๋อไม่ใช่ถูกนี่หว่า
โอ้โห
เป็นใครไม่ใคร
นี่ครับ คุณอากิโตะ Triple A นะครับ
ไม่ได้ใครอื่นเลย
ไม่ใช่คนไกลคนอื่นเลยนะครับฮะ
แอดมินของเรานี่เองนะฮะ
นะฮะเนี่ยฮะ
อ่า สี่
อันนี้ชื่อที่สี่อ่ะชื่อสุดท้ายให้ให้อ่ะให้ให้คุณไอซ์จับ
อ่ะ
อ่ะเอาผมอีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อ่ะ
ได้ครับ ครับผมชอบ ยาวๆ ยาวอีกแล้วครับชื่อสั้นอีกแล้วครับ
ครับ จะเห็นได้ว่าพันออกมายาวมากนะครับแต่ชื่อแม่มแค่นี้เอง
อ่าแต่ชื่อนี้ชื่อนั่นแค่นี้ฮะ
อ้าว
สั้นจุงเบยฮะ
อ๋อ
ซ้ำซ้ำหรือเปล่าครับผม
แล้วได้ ชื่อคนเดิมนะฮะ
ชื่อซ้ำฮะ
อิโนมุรุ
ผมจับได้
เขาซื้อเสื้อสองตัว
อ๋อ
ก็ถือว่าได้ไปเนาะเพราะว่าเพราะว่าเป็นสี่สิบสิทธิ์นะเป็นสิทธิ์สี่สิบสิทธิ์นะ
ถือว่าได้ใช่ไหมอ่าก็ถือว่าได้แสดงว่าเขาต้องจ่ายตังค์เยอะขึ้น
ถูกต้องครับนะฮะ
อ่ะฮะแต่ไม่เป็นไรก็ได้เสื้อ limited ไปตั้งสองตัว
ใช่แล้วได้ทำบุญด้วยนะฮะครับผม
นะครับได้ทำบุญด้วย ครับแล้วก็เมื่อกี้ไหนๆคุณอินุมารุเขาจับได้สองชื่อนะครับก็เราจับสำรองอีกชื่อหนึ่งดีกว่า
อืม อืม ดีกว่านะครับ
นะครับเผื่อว่าเขาจะสละสิทธิ์นะครับให้กับผู้โชคดีรายอื่น
อือฮึ และชื่อท่านนี้
นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวให้
จะได้เป็นสำรองนะฮะอ่ะชาวสมาชิกจับ
จับ หนึ่งชื่อนะครับ
ออกมาเป็น โอ้โหนี่ชื่อใหญ่เลยครับนี่ฟอนต์ใหญ่มาก
ชื่อยาว
อันนี้ใช้ใช้รู้เห็นว่าจะใช้คุ้มกับพื้นที่มากนะฮะ
อ่าอ่า
ยาว
G E N
G E N ฮะคุณเกณฑ์
ชื่อจริงภปกรณ์กินปัน มีเบอร์ด้วยนะครับ
อ่า ศูนย์แปดเก้าสี่สามสี่สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งใครโทรหาไปก็ผู้
ใครจะโทรจีบก็เชิญ
ผู้ชายอะฮะ
ใช่ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือรายชื่อสำรองนะครับ
โอเค รายชื่อสำรองนะครับก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราอาจจะพาทัวร์อะไรแถวๆนี้
ประกาศหมดละ อือฮึ นะครับ อีกสักทีหนึ่งนะครับ
อ่าโอเคงั้นต้องขอขอบคุณสักขีพยานทั้งสองแล้วก็หนึ่งตัวนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก นะครับผม
ครับครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเที่ยวนะครับเรามาสะพานเหล็กกันแล้วเนี่ยคุณสำนองครับคุณสำนองครับ
ครับ
โอ้คุณทำอะไรครับเนี่ย
ผมนึกว่าผมกำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่เชิงหน้าผา
เอออ๋อ
ไม่บอกไม่ใช่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านของเล่นร้านหนึ่งนะครับสปอนเซอร์
<laughs> ไม่ใช่ อืม ที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกครับแก๊งทอยนะครับ
ร้านแก๊งทอย
มาแล้วก็ไม่ให้เสียเที่ยวนะ
อยู่ที่พิลม
ใช่
พลาซ่านะครับ
เผื่อให้ชาวสมาชิก modxtoy ของเราหรือผู้ชมทุกท่านที่ยังไม่เคยมาที่นี่
ครับ
ได้เยี่ยมเยี่ยมชมบรรยากาศร้านเนาะว่าสินค้า
ในร้านมีอะไรบ้างนะครับมองดูจากตรงนี้จะเห็นว่ามีหลากหลายนะฮะมีทั้งมีทั้ง
หลักๆอะไรบ้าง นะครับ อืม
Figma มีทั้งอะไรแต่เดี๋ยวเข้าไปในร้านเราจะเห็นว่าร้านแก๊งทอยเนี่ยเขามีของหลักๆที่เขาขายเยอะมากเลย
ตามเข้ามาครับ
นะครับ เข้ามาครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ กันดั้มนะครับนี่เป็นสวรรค์ของคน เก็บกันพลาเลย
นักต่อหรือนักโมนะฮะเราจะเห็นว่าในร้านเนี่ย
นะฮะ มี ทุกรูปแบบมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ master grade
ต้องเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะฮะ
เลยนะ
high grade master grade ใช่มีเยอะมากนะครับ
ในร้านเนาะอือฮึครับผม จะเป็น
แล้วก็
สินค้าหลักเลย
อย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับว่าตอนนี้ที่สะพานเหล็กนะครับตรงที่ลงพลาซ่าเนี่ยเขาเริ่มหลายๆร้านเริ่ม move ไปแต่ร้านนี้นะครับนี่ครับมีป้ายติดไว้ ไม่ย้ายไปไหนนะครับยังอยู่ที่เดิม ร้านก็จะยังอยู่ตรงนี้นะครับตอบสนองตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบกันดั้มนะครับส่วนคนที่ชอบอื่นๆก็ยังมีนะครับเนี่ยฮะเราจะเห็นมีอุลตร้าแอคก็มีนะฮะ ดอยนะฮะข้างบนมี ครับหุ่นลงหุ่นเหล็กนะครับนี่อากิบะเรนเจอร์นะครับหลายๆอย่างยังมีอยู่ดังนั้น
อือฮึ
หากสมาชิกท่านใดแวะเวียนมาที่ที่ลงพลาซ่าก็อย่าลืมแวะมาที่แก๊งทอยด้วยนะครับ
อือฮึ ถูกต้องครับ
ครับเรา
มาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับแล้วก็เป็น
อยู่ตรงข้ามกัน จากร้านแก๊งทอยนะครับ
สปอนเซอร์ของเราเหมือนกันชื่อร้าน Casey Toy นะครับผม
เคซี่ทอยของพี่สิทธิ์นะครับเป็นที่รู้กันมาเมื่อหลายปีมาแล้ว
นะฮะ อือฮึ อือฮึ
ว่าใครอยากได้ของเร็วๆมาก็ต้องมาที่นี่เลยเคซี่ทอยที่ของเข้าเร็วมาก
ครับผม
นะครับสำหรับของที่นี่ก็มีโอ้อันนี้ต้องเรียกว่าหลากหลาย
อือฮึ
แทบทุกลายนะครับมีทั้งเนี่ยครับอย่างที่เห็นด้านหน้าเนี่ยครับมีทั้งหัวไซย่ามีทั้ง
อือฮึ อืม
อะไรเนี่ย เอส ไอ ซี
เอ ซี
นะมีหนังส่งหนังสือมีของเล่นเก่าใหม่มีหมดเลยลองเข้าไปดูในร้านกัน
อืม
อันนี้เราเข้ามาในร้านนะครับก็อย่างที่เห็นครับของเล่นที่ เคซี่ Toy จะมีหลากหลาย
เดี๋ยวครับเจอใครนั่งอ่านหนังสืออยู่ครับ
อือฮึ
มีใคร
คุณปิงนะฮะเป็นคุณปิง
ก็นี่ฮะมีทั้ง
อย่างนี้เลยเหรอพี่
Figma นะครับมี Figuarts
หน่อยก็มีนะฮะอันนี้
ครับ อ่าฮะมีมากมายใครแวะเวียนมาเนี่ยเดินไปเข้ามาปุ๊บขึ้นมาชั้นบนนะ แล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็แวะเข้ามาชมได้
แวะเข้ามาชมได้ นะฮะ
ผมว่าคนเก็บของเล่นคง ไม่ไม่มีใครไม่รู้จัก Crazy Toy หรอก
มาปุ๊บไงก็ต้องแวะเนาะเพราะร้านก็
อ่าแต่อันนี้เราแนะนำสำหรับคนที่แบบอาจจะเพิ่งเริ่มเก็บ
อืมหรือยังไม่เคยผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามา
นะครับก็ แวะเข้ามา
มาดูนะฮะในว่า
คุณจะได้รู้ว่าคุณไปดูของที่ราคาห้างเนี้ย
อืม
สี่ห้าพันที่นี่มันก็จะถูกลงไป
ครับ อืม
นะฮะ
นะฮะ เข้ามาเจาะลึกในภายใน
อ่า
ด้านในนะฮะก็จะเห็นอีกโซนหนึ่งของในร้าน เนาะก็อารมณ์เดียวคล้ายๆกับหน้าร้านนะฮะก็จะเป็นพวก
ใช่ อันนี้ Candy Toy นะฮะของ
Candy Toy
Go Buster ก็ยังมี
อ่า
นี่ก็ยังมีของราคาพิเศษครับลองซูมๆดูเผื่อว่าปีใหม่ใครจะดูเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้ตัวเองนะฮะ
อือฮึ อ่าฮะโดยเฉพาะตัวนี้ฮะได้เป็นของขวัญปีใหม่นะฮะ
อ่า อันนั้น อันนั้นหน้าเหมือนไอ้ปุ้ยเลยฮะ เหมือนปุ้ยทูเอสดีฮะ
เหมือนทำเหมือนทำหน้าแบบว่ากำลังหาอะไรบางอย่างนะฮะ
เออ เนี่ยทำหน้าเหมือนหาอะไรบางอย่างครับ อ่า นี่นะครับ ก็อันนี้คร่าวๆนะครับ ใครแวะเวียนมาก็อย่าลืมแวะมาที่ Crazy Toy
อืม
นะครับ ที่ลมพลาซ่า